ปูนมัสการครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ผม
ว่า
ปุ้ยเนาะกะ มาดึกๆดื่นๆนี่ครับปู มากวนอีกแล้วเห็นว่าได้ตัวเด็ดตัวดีมาไปทางไก่
มันได้มาคำน้ำละ มาหอดกับคำเติบ มาสวด อาจารย์ทอยอาจารย์เพิ่น
ครับ
พุทธวิเศษวัตถุมงคล
ครับผม
เพราะว่ามีญาติโยมเขาเจ้า ผู้มาหาย่ำเพิ่นมาหามาเรียนน้ำกับมา หลวงพ่อว่ามีของดีให้บ่มีวัตถุมงคลให้นะบ่เพราะว่า ทั้งพระอาจารย์มันก็เลย หามาให้เพิ่น
แล้วก็มาทำพิธี
แล้วพากันสวดอีก
พุทธวิเศษคุณบ่ครับ
แม่น ตั้งเพิ่นสวดมาแล้วที่ยังมาสวดมาแล้วมาสวดอีกคือมาสวดเจ้าของอีก
โอ้ ผ่านพุทธาภิเษกมาแล้วหนึ่งรอบ
ผ่านมาแล้ว
แล้วก็มา
แล้วก็มาสวดมันคือมาซ้ำอีกคือมาปลุกอีก
ซ้ำ ย่ำเข้าไปอีก
แม่น ตัวนี้คือมาย้ำอีกตัวนึง
ครับผม แต่ว่าปูครับ งวดบางนึงนี่098 350ออก 09
098 แม่น บัดนี้เด้อ เรื่องในชุดนั้น ยังอยู่เด้อ350กับ ไอ้ เรียกหางมันยังหนอ ชุดหนึ่งอยู่
98บ่ครับปู
บ่แม่น98มันออกแล้ว0090เนาะแต่ 90มันไปแล้วชุดหนึ่งคือหวยมื้อนั้นเขาให้หวยมา3ชุดอยู่คือขอเขา3งวดเนาะ
ครับแมน ครับ
ผู้ยังมั่นใจอยู่หวย350อยู่คือกันอยู่ บ่แน่อาจจะขึ้นมากก็ได้
350นี่บ่ครับปู
แต่ให้ระวังคือหวยปูคือบอกไว้เด้อ คำ350มันเป็นการ3หมาหรือกลายเป็น30แต่เห็นมันเป็นไหนหวย
ครับ
เรื่องหวยว่าท่านถือดีอยู่ <coughs> ทางเรื่องก็มาเต็มโต๊ะแล้วล่ะ
ครับ บาดนี้คือว่า ปูฝันอีกแล้ว
ไป อันนี้มาไป ไอ้นี่ ไปซอยบุญกฐินเพิ่น ซอยบุญกฐินก็เลยลวง พอบุญกฐินเสร็จแล้วก็เลย ไปนั่ง ภาวนาเบิ่งเห็นมัน ที่มันเหมาะก็เลยไปลองนั่งภาวนาเบิ่ง
ครับ
เป็นตา ภูมิมันดีนะมันภูมิคือดีแท้ว่า
ครับ
เป็นตาบอกเรียกเบอร์แต่น้อว่าซั่นเนาะ เลยไปลองนั่งปฏิบัติธรรมเบิ่ง นั่งสมาธิเบิ่ง ไปนอนใน2 คืน ก็คือจะว่าผิดหวังหรอกคือ คิดว่านะ
งวดนี้
งวดนี้
คือว่ามันจะดี
จะว่าผิดหวัง
เนาะว่าเป็นตา
เออ คือสิบ่ผิด
เลข
ดีใจอยู่ดิ
หวังไหมว่าเป็นตาดีใจ
มันเป็นเลขมะของกับเลขเก่านำเนาะ
ครับ
เลขของเลขเก่า ของกับเลขเก่าคือเลข เขามาเขียนเลขให้ปูนั่น แต่ชัดอีเลย9กับ8ชัดเป๊ะเลย
ครับ
แต่ว่าโอ้แม่น9กับ7ชัด ตัว8เนี่ยมันเป็นหัวดำดำเบิด แต่ตัวนึงมัน เป็นหัวใส
อ๋อคือเลข8มันสิเป็นกลมทั้งใต้กับกลมทั้งเทิง
กลมเครื่องแต่กลมเครื่องดำ
กลมทั้งเทิงนี่ทึบดำไปเลย
ทึบดำ ทั้งใต้ มันก็เป็นเลขศูนย์ธรรมดาอยู่แต่ว่ามันต่อกันล่ะ
ครับ
แต่มันเป็นเลข8ปูมันเป็นเลข8แต่ว่ามันก็เป็นแนวนี้จังว่าปูว่า
ครับ
บ่อันดำๆเขาบ่เอาบ่ปู่
จังว่าเลยก็ปิดปริศนาให้เฮาบ่จังว่า ปูเบิ่งมัน978นั่นเลข ปัดเบิ่งก็เบิ่งแล้วมันคือดำอยู่มันเป็นจุดดำๆอยู่กลางว่ะ
ครับ
เนี่ยแต่มันเป็นปริศนาอยู่แต่ว่า ก็ปูสิว่ามักสกันนี่มัน มามักกันแต่คลิปแรกปูเคยให้หวย397ไว้อยู่ มันจะไปตรงกันอยู่ตอนนั้น เพราะว่ากันเด็ก8เป็นเลข3ได้9กับ7ยังคือเก่า
ไม่ เอา357ก็มีบ่ปูงวดนี้
397จังหวัดก่อนไหมผู้ปล่อยไว้
อ๋อเมื่อก่อน
ตั้งแต่ตอน3สุดไปไหนแถตอนที่แวะลงไปบาดาลน่ะ
ครับ
ตั้งแต่คลิปแรกน่ะ
ครับมันมี397 นำ
มันมี 098 350กับ397นำผู้จำได้อยู่
ครับ
บัดนี้ มันมาเลขสุดมันมาเป็น978ผู้ว่ามันมาซ้ำเลขเจ้าของอยู่นี่
978
ก็ผู้สิมั่นใจเลยนี่
อืม
มันมาซ้ำเลขเจ้าของอยู่ เพราะว่างวดนั้นผู้บอยไปมันจะมี098แล้วก็350แล้วก็เลยว่า มาล่อเลขยังล่อเลขยังเนาะว่าเลขมาเพิ่นครบพอลงไปข้างใต้เขาจ่อยให้353 397มาตอนนั้น
ครับ
ผู้จำได้อยู่
อืม
เราเลข97ตัวนี้มาซ้ำก็เลขฝันมือนั้นนะมือไปเอามามือนั้น
ครับ
มันมาเป็น978นี่ละผู้ว่ามันไม่นะครับมันแปดก็มันเป็น8ก็เป็น 0เท่านั้นนะ
อัน ปูอันนี้คือ ตอนนั่งหรือว่า ฝันครับ เห็น
เลขนี่บ่
978นี่
978นี่นั่งแล้วตีหนึ่ง 20 นาทีฮอด ตี 3กว่า
978 มัน 970
เลขนั่งถาเลขบ่ชัดจักเทื่อบ่ชัดจักเทื่ออยู่
อืม
มันจนว่าเลขคือบ่ชัดเจนจนว่าเยอะแต่ว่า แต่มาตีมันแล้วเลขมันของเลขเก่าอยู่ก็เลยว่าอ้าว
ครับ
ปู่ว่ามันน่าสิสมหวังอยู่นะคิดว่า
ครับ
เพราะว่า ดีดี คือสิบ่ ผู้มันน่ะดีคือคำบอกก็บอกแล้วรถ สิบ่มา
ลำไรบ่
ลำไรเฮานะคือสิบ่มาหยุ่งมาเกี่ยวก็
ไปนั่งจักเทื่อแล้วค่ะปู่หม่อง
ไปนั่งสองเทื่อล่ะ
โอ้ ไปสองเทื่อแล้ว
ไปสองเทื่อแล้ว
ก็เคยบอกเขามาบอกย้ำอีกแม่นบ่ค่ะ
คือบ่สองเทื่อคือไปคืนแรกนั่น
โอ้
มันในเลขมันออกหวยเล่ามันบอกว่าท่านยังว่ามันออกมันได้242เลขนั่นน่ะ
อ๋อ
เลขมันเป็นหวยเล่า
โอ้ขึ้นแรกได้242ออกเล่าไปแล้ว
ที่ปู่โทรไปถามได้ว่าได้เลขได้อยู่เด้อเลย422นะ242นี่เลขว่ากัน
ครับออกเล่าไปแล้ว
มันออกเล่าบัดนี้ตัวหนึ่งนั่นน่ะ
มองเนี่ย
เอาออกแล้วเราออก
บัดนี้ขึ้นที่สอง
บัดมาเมื่อคืนนี้มันมาได้ตัวนี้ละหัวตัวนี้บัดนี้
978คืนที่สองแต่ว่าแปลกตรงที่ว่าเลข8เนี่ยกลมๆทั้งเทิงเนี่ยเป็นหยังคือทึบ
มันจะเป็นศูนย์บ่หรือจังได
กลมๆทั้งใต้ เป็นหยังคือโป่ง
หรือมันจะเป็น 970ไปจังซั่นบ่สิเป็นอยู่บ่ แต่ปู่ว่ามันของกันอยู่ของก็เลขเก้านี่แหละ97นี่ของมาของ
ครับ แต่ที่แน่ๆนี่คือมัน 97
มันอาจเอาทั้งหน้ามาออกก็ได้อาจจะเป็น97ทั้งหน้าเป็น
ครับ
จังไดเนาะจังว่าปู่ว่าอยู่แต่ว่ามันเลขมาของก็เลขที่ให้ไว้กับเลขที่ เมืองบาดาลมันให้เฮาไว้อยู่นี่ มันของกันอยู่นี่ มันก็บ่แน่
เอาเดี๋ยวจังไดขับปูว่าตัว ทั้งเทิงมันทึบทั้งไตมัน โป่งกะสิเขียนตามที่ปูบอกล่ะครับ
แม่
ให้จังไดให้ FC เพิ่นพิจารณาเบิ่ง เพราะว่า
อ้วนไอ้ คนที่ตามอยู่ไอ้ แม่เมียพ่อปลายนั่น คนที่ตามตลอดคนที่ตามของเรา
ครับ
ขอโทษมันเบอร์มันหายเมื่อวานมันเบอร์โทรศัพท์มันตาย
ครับก็เลยบ่ได้บอกนะปู
บ่ได้บอก เป็นน้ำอยู่ปูว่าสั่นปูยังไงหวยเราน้ำยังไงหวยเราบอกแนวแนวแต่น้ำที่โทษขึ้นบอกว่าได้มันว่าน
ครับ
จะมาจมหาก็ได้ขึ้นเป็นวัดหัวเราสิออกมันออกแล้วนะ มันใจจะได้ว่ามันจะเป็นอย่างไรดูว่า ออกอีหลีเนาะ
42 242นะครับออกล่าไปแล้วเมื่อวานครับปู
แปดหัวดำๆมาติ
แมนแปดหัวดำๆ
แต่หัวดำ ดำมันตึงหัวดำมันตึงทั้งแต่เป็นกลมๆดีๆงามอยู่นั่นแหละ
ครับ
แสดงว่าเพิ่นตัดถิ่มต้นอันดำๆเหลือแต่ไข่เป็นศูนย์
ยึดตัดมันที่เป็น
กับ
79 70ไปสั่น ยังเอาเจ็ดมาใส่เก่าก็ศูนย์ยังคือเก่าบ่ เป็นไปได้เนาะ
นี่เขียนตามปู่บอกเลยนะครับขึ้นแรก
เขียนฮอดจุดดำๆ
ครับเอาฮอดอันดำๆนี่แหละขึ้นแรกได้242แต่ว่าออกเล่าไปแล้วแต่ว่าขึ้นที่2นี่เห็น978แต่ปริศนาปัญหาอยู่ตรงที่เลข8ซึ่งด้านบนทึบด้านล่างโป่งจักสิหมายความว่าจังไดให้ไปพิจารณาเอาเนาะปู่เนาะ
ตอนนั้นแหละพิจารณามึงเอา
ครับให้ที่มันพิจารณาเบิ่ง
เพื่อมันผู้ใดมีสองตัวคือกันแล้วมีตัวที่สามมาใส่เอาใส่เอา
ครับ
จับใส่เบิ่ง
แต่ว่าเลขปู่ให้มาแต่ละงวดนี้ถือว่าเข้าดีนะครับเข้าดี
ตัดพยายามตัดเลยนะปู่บอกอยู่เลยปู่มันเป็นอย่างนี้
ครับมานี่ตอนต้นคลิปเนาะครับเนาะ
ว่า
ปู่บอกว่าค่อนข้างมั่นใจตัวเลข350ปู่บอกดินี่
มั่นใจอยู่
ครับ
350นี่ก็มั่นใจเพราะว่ามันเป็นหวยสามชุดนะมันออกไปชุดหนึ่งมันยังอยู่สองชุดติดเยอะอยู่เพราะว่าเคยคุยกับเพิ่นไว้ตอนนั้นคุยกันว่ามันให้สามงวดเพราะว่าเมื่อไรเมื่อไหร่หวยมันเป็นสามชุดก็แห้งแล้ว
ครับ ครับ
มันหายมามันอาจจะตามมาอยู่ในหันนะ
ครับผม
เอาให้มันใกล้ๆแล้วปูล่องเขาจ้าล่องนางภาวนาเบิ่งมาแล้วมาบอกไม่
ครับ
คงใกล้ๆจะบอกไม่ถ้ามันมาย้ำให้เขาก็จะได้ให้ FC เขาได้ก็ได้เสียงโชคเสียงลาภกัน
ครับผมบัดนี้ปู่ที่จำวัดอยู่นี่หลายๆคืนมานี่บ่ฝันแน่บ่ปู่
มันจะได้ไหมว่า
จักแล้วพุ่มพญานาคอยู่นี่เพิ่นบ่มาต้องแน่บ่ช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้มันก็ความฝันก็คืออันเก่านะที่บอกไว้นี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นตอนนั้นเพิ่นขอหวยไว้ขอหวยกับเพิ่นไว้ว่าสามงวดเพิ่นให้ไว้
อ๋อตอนนั้นปู่บอกว่าขอเป็น3
นั่นล่ะ
งวดเพิ่นเลยให้มาเทื่อเดียวเลย
มาเท่าเดียวนี่ที่ผู้บอกว่า350 นี่นะ
ครับ 098นี่09ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ชุดที่ 2เป็น350
350
บาดนี้ชุดที่3นี่
มันเป็น397
ชุดที่3มันเป็น 397ซึ่งกลับมาใกล้เคียงกันกับที่ไปนั่งตรงปราสาทริมโขงนี่ 978
แม่น นี่ละเนี่ยนี่ละที่มันมาใกล้เคียงกันอยู่เดียวนี้
มาชนกันอยู่ที่เลข97
แม่น
โอ
อาจจะว่าคือมาของกันดูบัว
้ นะครับ
มาของก็เรียกคนไหนไว้อยู่ตัวนี่ว่า
ครับปู่ก็เลยคิดว่าเลข3ชุดที่เพิ่นให้มานี่เพิ่นให้ไว้เทื่อเดียวแต่ให้3งวด
แม่นอยู่
นี่คือปู่คิดว่าอาจจะเป็นลักษณะนี้แม่นบ่ครับ
อาจจะเป็นไปได้
นะครับ แต่ว่าที่เขียนไว้นี่ครับ937บ่ได้เขียน นะครับแอดบ่ได้เขียนไว้
ครับ แม่น
นะครับก็เอาตัวสุดท้ายโลดบาทนี้มันมีตัวเลข953มาที่บาทนี่953ตอนที่มาหา บุญพระรวยมาหาปูก่อนหน้านี้
แม่น
นะครับ พูดถึงตัวเลข5335มันก็มีอยู่ใน350นั่นล่ะ
มันอยู่ในหันล่ะ
ครับมันอยู่ในนี้แล้วล่ะ
นี่ล่ะ
นะครับแต่ว่าปูว่าเลข5335นี้มันก็หนามากที่กัน มันตะงิดตะงิดที่ผมนั่งฟังคลิปนะผมบ่ได้มาสัมผัสพร้อมกับบุญพระรวยแต่ผมก็นั่งฟังคลิป นะครับปูก็เลยเอาเก่าใส่
เอาเก่าใส่
ครับปูก็เลยเอาเก่าใส่
เพราะเก่ามาสองตัวแล้ว
ครับ
เทื่อมันยังตัวนึงขึ้นมา
ครับ
คันรุดจากนี่มัน รุดจาก953มันไปตก970มาไปห่วย
ครับ ถ้ารู้จัก953นี่ รู้จัก 953รู้จัก350นี่ไปตก973เอ้ย970อ๋อแสดงว่าปูมองเป็นเลขศูนย์นี่เนาะ
ผู้ว่าเลย 970
แม่น
แม่นบ่ครับปู
มันดำเนี่ยเนาะมันดำมันสิตัดนะผู้ว่า
ครับ ปูก็เลยคิดว่ามันสิตัดออกครึ่งนึง
มันศูนย์มันสิกลับมาแล้วนะ
ครับ
เท่งช่วงนี้ เลขช่วงนี้ มันจะเกี่ยวของกับในหลวงเขาอยู่ในหลวงเราเก่า
อ๋อ
เพราะว่ามันตกมาช่วงเดือน มันตกช่วงเดือน
เดือนนั้นว่า
มันเป็นเรื่องของคนละวันจ้ะ
ครับ
มันจะมาเลขกำลังวันของเลขมันขึ้นมาหากัน มันจะบินขึ้นมาใส่
คันเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่9เฮากะ
พยายาม
50 50ป้าแป๊บ
ประมาณนั้นแหละ
ป้าแป๊บเลยดิ นะครับ
มันก็มีอยู่มันเกี่ยวใช่มันสิเกี่ยวของกันละไอ้เลขเขานี่ว่าผู้ว่าเลขมันน่าจะต่ำนะ
ครับ นาสิตำเป๊ะ
น่าจะต่ำเป๊ะเอียนเพราะว่ามัน
นาสิตำโป๊ะเนาะ
บ่ต่ำจึงเป็นบ่ได้เด้เพราะว่าผู้ถาเบิ่งหมอลำบ่ ต่ำจึงเป็นบ่ได้เด้เพราะว่าผู้ถาเบิ่งหมอลำบ่ได้เบิ่งได้คันบ่เข้า
ครับ <laughs> หมอลำบ่ปู
ผู้นั้นน่าจะเบิ่งหมอลำก็จะกลายเบิ่งหมอลำอยู่เด้
โอ้ยหมอลำเสียมาไว้หม่องใดเนาะไฟฟ้าก็บ่มี
พูดแล้ว ตก เดือนสามบัญชีสองสลาบัญชี
อ้าวกะคร่าวๆกะมีประมาณนี้ครับ
ข้าวของทีละเดี๋ยวให้มันใกล้ๆมือเบิ่งปูมันอกมันใจตัวใดผู้สิเน้นให้บัดนี้
ครับ ครับผมตอนนี้ยังบ่ทันเน้นเนาะตอนนี้ก็เอาชุดเต็มๆไปก่อน
ตัดออกไป ตัดออกให้
นะครับ
เอาซั่นน่ะ
ครับ
เดี๋ยวที่พิจารณามันก่อน
ครับ
แต่ยินก็จะว่า ไอ้ คนขายลอตเตอรี่ผู้คนมาก็มักซื้อไปแล้วรถลอตเตอรี่ซุ่ม89กับ8ซุ่มมือซื้อบ่ได้ต่อไปนี่ว่าซั่น
เอา
ก็บ่รู้ว่าเขาจะเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
มันสิมักต้นก็เรียกเข้าอีกบ่
ครับผม เอามื้อนี้ก็เพิ่งจะวันที่23นะครับ
24 23
23 มื้อนี้
3
ยังอยู่อาทิตย์หนึง
23นะครับ
ค่ะ
อีกประมาณ 7-8 วันอีก8 วันนะครับอีก8มื้อแค่นั้นแหละ
7-8 วัน แต่ผู้มีนี่มันมักมาย้ำให้อยู่หรอก
ครับ
มักย้ำ
กะล่อนี่แหละภูมิปูภูมิพญานาคเขานี่แหละ
แม่นอยู่
เพิ่นสิเขามาเน้นมาย้ำหรือว่าสิมา เอาตัวใดมาให้ว่าสิมาชนกันบ่
สีส้มซื่น
ครับ
เพิ่นมักมาย้ำให้อยู่ย้ำ
ปูสีชมชื่นบ่ครับปู
เพิ่นมาบอกผมเองเด้อ
ว่าเพิ่นชื่อว่าปู่สีชมชื่น
สีส้มซื่นเด้อเพิ่นว่า
ผมคือบ่เคยได้ยินเนาะบาดนี้เนาะ
บอกครับ ผมก็บ่เคยได้ยินเนี่ย
ครับ
เห็นแต่ว่าสีสุโธเนาะ เห็นว่าสีส้มซื่น
แม่นครับ คือมันเพิ่นสิเป็นหลานปู่ศรีสุโธบ่
จักแล้ว เมื่อบอกกันเนาะ
ปู่สีชมชื่นว่าติ
มันโมเมนต์ไตรักเด้อสีส้มซื่นเด้อนี่สีส้มซื่นเด้อเพิ่น
เพิ่นว่าบ่ครับปู่
แม่นเลยบอกคักๆเว้ายินคักๆกับหูเลยแหละ เราปูติด กล่องนี่มันกูเหมือนกู
ครับ
มันใจอยู่
เอาเดี๋ยวจังไดถ้าปู่ผู้พญานาคเพิ่นอาจสิมาเน้นมาย้ำตัวใดให้ นะครับกับ เดี๋ยวก็จังค่อยว่ากันติดตามกันต่อไปครับผมเบื้องต้นก็350 953แล้วก็970ว่าสั่นปูบ่ได้บอกว่า978ที่ปูว่าเลข8นี่ มันทึบบนแล้วก็ โปงล่างเขาอาจสิเอาอันใดหนึ่งออกไปก็เลยมองเป็น970แต่ว่าถ้า FC ท่านใดเห็นต่างหรือมา978สิเอาล่องไปเสี่ยงเบิ่งกะอันนี้ก็แล้วแต่ความคิดเห็นไผมันครับผม
อาจจะบังก็ได้
ครับผม
สิบังก็เอาไปเล่นน้ำ
เอามานี่ก็ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วครับปูจังไดก็สิรบกวนปูซ้ำนี่แหละเดี๋ยวสิได้ทำพิธีต่อแล้วครับปูเนาะ
ผู้ทำพิธีอีก
ครับผม
มือดึกอยู่หรอก
<laughs> ขอบคุณปูหลายๆครับปูครับ
เจริญพรเจริญพรโชคให้มัน